ซื้ออีกแล้ววะทำกูได้เลยหาพัน
สบายดียามแลงเด้อ ลูกสาวข่อยลูกสาวหลาข่อยเฮ็ดกินสู่แม่กินเด้อมื้อนี้เด้อ
สบายดีจ้าทุกคน
อืม ให้เพิ่นแกงปลา
พอแกงบ่จากแซ่บได้
แกงปลาสวายนี่ หั่นเป็นท่อนแล้ว ผักนางตูผักน้ำมันนี่แหละ อืม
ติชมได้
อืม
ติร้ายก็ขี้ข้านอย่าเฮ็ดจ้ะ
หมอยังไม่ได้ผดหมอผดจะเอาลงแกงใส่หน่อไม้ส้ม
คันคันคันติดุร้ายแล้วก็
มันออกอยู่บ่คันบ่
หาเว้าไปลายใหม่เลยได้
บ่ตีแล้วยันบ่เฮ็ดให้กินเถอะนะแซ่บหมด
โอ้โอ้แนวมัน
<laughs>
แนวมันแนวมัน
คันเพิ่นเฮ็ดให้กินน่ะก็บ่ตีแล้วย่องแซ่บแซ่บบ่แซ่บก็แซ่บอืมแต่ท่านเพิ่นสิบ่เฮ็ดให้แม่กินเถอะนะ
ว้าย เฮ็ดให้กินได้เว้าดูหลาย
ต้องย่องได้พี่น้องเอ้ย ย่องได้เนาะ มีผัวมันย่องมีน้องมันอ้อยเพิ่นว่า
มีลูกด้วยค่ะ
อืมมีลูกก็เอาใจมัน
โอ้ใจนะเอาใจเศร้าได้เฮ็ดเองได้
<laughs>
<laughs> บ่เอาใจมันบ่ได้ได้ลูกได้
มันจะเวทให้กินแล้วแม่
มันบ่เฮ็ดให้กินได้
บ่ได้
ย่องมาได้
แม่ก็เมื่อยลูกเอ้ยแบบว่า
อืม โอ้ยเมื่อยแล้วมันเป็นวินเป็นเวียงเฮ็ดกินสู่แม่กินน่ะลูกเอ้ยอืม
บ่แซ่
นี่มันบ่ได้ยาก
เฮ็
บแห้ง
นะ
ดให้กิน
บ่แซ่บอยู่เฮ็ดยามใดก็อยู่
อืม
หม้อไฟฟ้าใส่ตาตาแล้วเนาะ
อืม เออบ่ต้องดังไผนี่ ตะกี้ข่อยว่าสิซื้อมาใส่เองข่อยได้นี่ข่อยซื้อมาเลยอีแม่ให้เฮาซะเพิ่นว่า
สู้ต่อ
ก็เลยซื้อต่อนะแม่ หมอนี่นะแม่ เลยให้เพิ่นใส่เลยอืม
สู้ต่อได้สู้ต่อได้บ่ได้เอาละละได้อะไร
อืม ซื้อต่ออืมบ่ได้ให้ฟรีเด้แม่ซื้อเนาะแทนทุนเอาแหละว่า
เออโอ้ บ่ได้เอาละละได้พี่น้องพ้องไปเอ้ยไปซื้อ
อืม <laughs>
แล้วเขาโปรโมทแล้วเขาโปรโมทแล้วเขาสวรรค์บอกการเป็นพิษก็ได้เอาแล้ว
โพดแล้วเอาปลาลง
โอเละบ่ทันใส่ปลาแดก
อืม ต้องไปแดกใส่ก่อนเออ
บ่ได้บ่ได้ได้ต้องใส่ปลาแดกใส่ก่อนได้ปลาแดกแซ่บนวล เสานางได้เหลือไว้
มา
หอมเนาะปลาแดกนางเนาะ
อืม
ต้องไปแดกใส่
เพิ่นเอามาใส่แกงเห็ดแกงหน่อไม้มื้อนั่น
ใช่แล้วล่ะได้
โมเมนต์ก็เออ
แกงนัวใส่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ใส่เลยนะ
เอาไว้
ปลาแดกอยู่ใส่หลายได้แกงปลาหยุดหยุด
อ่าหยุดก็หยุด
บ่แม่นแกงหน่อไม้เลย เออ
หยุดก็หยุด
เออ
ลากตัวไปประหาร
ประมาณนั่น แกงปลาสวายใส่หน่อไม้ส้ม
แม่มากมักแต่แกงปลาใส่หน่อส้มนี่พี่น้องเอ้ย
ตัด มักได้มันแซ่บ
หมักแห้ง
ถ้าแกงปลาต้องใส่หน่อส้มโลดป่นก็ต้องใส่หน่อส้มโลดคันป่นก็ได้
แม่นบ่แม่
อยากกินเนาะ
อืม
เออ
ผ่าผด
แซ่บ ฐานผดก่อน
เปิดแฟตเปิดแฟตยิงยิงแม่
คือว่าเนาะเขาก็ผัก
เออนั่นนั่นแหละโอ้ยายนี่ไปจูจะเถื่อ
สุกแล้วสิสุกแล้วเด้อขอยตัดเป็นตอนใหญ่ๆเลย
มาแม่แม่
จะแซ่บบ่แกงปลา
หอม อ่า
นี่แหละมันหอม
ลงไป
ใส่หอมเปรย์ใส่ผักบัวหอมป้อม นางตู
รอบเด็กอีกรอบหนึ่งบ่
ปิดไว้ก่อน
อ่า
ขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้ายปิดไว้ก่อน
อืม แซ่บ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  แต่แซ่บบ่เบิ่งเบิ่งซิมซิมเดี๋ยวค่อยซิม ซิมก่อน
สิซื้อหมูโลหนึ่งงัวโลหนึ่งมาเห็ดกินแห้ง
บ่พอยังตื่มเลย
ใส่
แซ่บแซ
หัวสิง่ไข่
บ
พอดีแล้วแม่นบ่
ขิง
พอดีแล้วแซ่บ
อืมว่าบ่แซ่บอีกเนาะ
อืม
สบายดีจ้าพี่น้อง
อ่ะสบายดีเด้อลูกหลานมาทุกคนทุกคนกินข้าวซามากี้มาเด้อ
สิเว้าข่อยแล้วมากินอีกแล้วเพิ่นสิว่า
มาโกย
<laughs> มากินอีกแล้วอีอ่างมากินอีกแล้ว
เดี๋ยวเว้าก็เว้าละวะ
อาโกยเออบอนว่า
เออ น้องข่อย
จะจักเสียอะไรเฮือนไก่กันเนาะไอ้หมอนเฮากันไปไปมามา
เออ บ่ได้แม่นผู้อื่นได้เลย เออ
เรา กินข้าวคนเดียวเราเรากับโบแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมันต้องมีหมู่มานั่งเว้านั่งลม
สิใส่น้องเด้อบัดนี้สิใส่น้องไปเอาบ่วงมาซ่อนกลาง
มากิน อืม
เอามาสิเอาให้สิเอาให้
เอาเลยนะเอา
เออเอามาเออ
เออเดี๋ยวเอาช่องกลางอีกเนาะ
เอาจะได้ไปซ่อนกลางอีกอืม เอามาซ่อนกลาง
มา
อืม
อืม
เออ
ช้อนกลางช้อนกลาง
อุ่นบ่กินบ่
เออ
อย่าลืมเด้อช้อนกลางเพราะว่าช้อนช้อนกลางผลลงเอาตัวนี้สดเข้าปากอีก
อืมบ่ลืมดอก
เออ
เอาเนี่ย
เออขอบใจ
นี่ อืมหน่อไม้ใส่หลายๆบ่
ลืมซ่อนกลางนะบ่ ว่าสัน
ลืมไว้เนาะ
ช้อนกลาง
ตักน้ำมันใส่ให้แน่
น้ำเตรียมพร้อมแล้วบ่จังบ่
ลาดน้ำเนาะ
น้ำตักใส่
ได้ใช้
โอ้ละหมัก
อืม
นี่ใส่น้องไรน้องตักใส่ให้เอื้อยกิน
ลาดน้ำก่อนเนาะ เออ เขาจะบ่เว้าเนาะ
แซ่บ น้องเห็ดให้เอื้อยกินนะมันแซ่บ
แซ่บเด้อพี่น้องมาจ้ามาบัดนี้
ลูกสาวหลาเป็นคนแกง
นางอ้นเห็ดกินแซ่บเด้อ
มาแซ่บๆปลานี่แกงแซ่บนะ
สิซื้อมาไว้ก่อนเฮากัน
ปลาสวายนี่ มันบ่ได้แพงมันถูก
เห็ดแห้งเนาะแห้งก็แซ่บได้
เห็ดแห้งก็แซ่บ
มันสบายบ่
มัน ปลาสวาย พอหมักมันมันมีเนื้อเนื้อมันหลายมันแซ่บ
อ่าสิบพันได้สองตอนเนาะเออเออได้สองเทื่อ
เด็กเออเด็กกินสองเทื่อหาสิพันนะ
ได้กินสองเทื่อ
แกงครึ่งหนึ่งได้หางหนึ่ง
มกก็แซ่บอันนี้เนาะ
มกก็แซ่บมกใส่เส้นร่อนใส่ไข่
ใส่ เออนะใส่มักเล่นน้ำ หอมมักเล่นครับ
ใส่ไข่ใส่เส้นร่อน
กินข้าวคนเดียวมันก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่นน่ะ
บ่สดบ่อ้น อืมเนื้อมันหลาย
เป็นกันมากินแซ่บ หลายคนกินผู้เดียวมันก็เหงาเลย
อันนั้นได้เท่าอันนั้นเท่า อันนั้นเขาเมฆน้อยบ่กินบ่นี่
โอ้ย
บ่มักบ่
กินดอกนั่นนี่นะ
เผ็ดบ่คุณเจ้า
พอดีล่ะ
บ่พอดี
พอดีบ่
บ่ได้เพชรเจ้าคือบ่เอาบัวมาสด
บ่ได้สิมานั่งเบิ่งก็ยังวะ
มานั่งเบิ่งซื่อๆบ่อืม
นางเบิ่งคอยกิน
อ้าวเว้าเลยเดี๋ยวมันมานั่งเบิ่ง
อืมนั่งเบิ่ง
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าปุ่นกิโลอิ่มคักได้แซ่บไป
แซ่บแห้งคนกิโลฮะ
ก็มานั่งเบิ่ง
มื้ออื่นเด้อสิเข้า หาอีกได้มื้ออื่นน่ะ
เพิ่นสิคุดเพิ่นสิโชว์ซีมือ
มื้ออื่นพ้นบ่ตก
โชว์ฝีมือไอ้มอนได้มื้ออื่นคันฝนบ่ตก
โอ้ยขอยสิได้เห็นแม่ขอยคุดกิโลบัดนี้
ค่อยไป
หกโมงเช้าเด้อไอ้มอนเด้อเฮา
เออข่อยสิลุกแต่เช้าข่อยสินึ่งข้าวแต่เช้า
เอาไปนำ
ยังถือข้าวไปนำ
อืม อ้าวปัญหาหิวหาเจ้าเมื่อยเด้จ้ะ
เอา หาหิว
สิไปจอดจนสวยพุ่นซะบ่
บ่
อ้าวก็สวยเลยเนาะ
ไปกันอืม
นำคนกิโล
ไปเอาหลายๆเนาะ ร้อยโตจังมา
เออเอาไปนำก็ไปเอาไม่ยากดอกของกินก็มี
ร้อยโตจังมา
เตรียมคน
ทอดอันสิทอดเอาซีน
ผมก่อน
พอจะได้ของไหมเอ่ย
ก็ได้
ซื้อของให้แหน่
ถอดเอาปลาไปเออมือไหนตาเฒ่านั้นหลอกขายของมัน
อืม เน็บแอวมันเนาะ
ไม่น้อย
หน่วยสิบห้าพันหรอวะ
เอาซื้อให้ข่อยแน่
โอ้ย
เขายังบ่เอา
คือถือแท้โอ้
เอาสองหน่วย
แล้วหลอกขายบ่มีไผซื้อแต่ต้นเราเขาก็บ่
ย
โอ้เจ้าคือบ่ซื้อ
อยากซื้อ
หูอยู่ลูกสาวมักคุจิโร่ยายอันนี้
ก็คือว่าเขาบ่ได้เข้าป่าเขาลงเขาเลยบ่ซื้อ
นั่น
อ้าวลูกเจ้าเข้าอยู่
ของเก่าใช่
ของเงี้ยงกับ อยู่
คนของยังก็ได้นะ
อยู่เพื่อนไม่น้อยบ่มันจะอันขาดบ่เลยนะ
มันขาดเลยนะมันเสื่อมหมดแล้ว
อยู่เพื่อนอีโอ๊ตหน่วยหนึง เออเพื่อนเราจะได้อันใหม่นะจะซื้อให้เฮาเด้อเจ้าเห็นเด้อ
เออซื้อก็
เอามาสองหน่วยเด้อสิบห้าพันน่ะเด้อ
มันบ่มีแล้วอันนั้นเขาหลอกขายให้
เออ
เขาเลาะขาย
ผู้เฒ่าหลอกขาย
มาให้แม่น้อยนี่น่ะ
มันถึกมือมัน
มัน
หน่วยหนึ่ง
เนาะ
ถึกมือมัน
ให้ข่อยหน่วยหนึ่งสิบ
เออ
คันอยู่ห้านมันบ่ได้
ห้าพันกีบหนึ่งเนาะเอาโก้ยขอให้เช้าพันไปค่ะซื้อมาหิวมา
อืม
คันอยู่ห้านนะมันบ่ได้ดอกอยู่ห้าน
เออ
อันนี้เราหิวมีอยู่
สิบห้าพันกีบเนาะ
สิบหน่วย
สารเผื่อสิได้ได้หน่วยหนึ่งของ
งามได้ของแล้วก็ค่อย
แต่อีต้นแล้วเราก็สิซื้อซอยเรา
สิได้ก็ก็ซื้อไว้ซะ
โอ
ซื้อซื้อซอยเราอีต้นแล้วเนาะ
้ต้นใหญ่ๆสิซื้อจากสองหน่วยน้ำเราก็บอก สิได้เลยเนาะ
ออกมาว่าสิซื้อบ่บ่เห็นแล้วแหละเราไปจักละเลาะไปทางไหน
เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดอันสมหน่อไม้นี่เป็นราคาวงาม
บ่
อืม
แซ่บเลย
บ่เน่า
เฮ็ดวิธีได้แล้วบัดนี้
ใส่เกลือซื่อ
อืม เอาแล้ว
ๆบ่ที่แรกก็แช่เกลือ
ใช้น้ำเกลือมันจืด
อืม
มื้ออื่นเช้ามันก็เปลี่ยนน้ำแล้วก็มาใส่เกลืออีกหน่อยหนึง แล้วก็เอาน้ำเออเอาน้ำท่วมใส่จนน้ำท่วมแบบนี้แหละ
แล้วเอาน้ำใส่น้ำดื่มใส่บ่ อืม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 
พอพอมันท่วมมันยาใส่หลาย
แล้วมันบ่
แล้วปะไว้หั่น
ง่ายนะอ้นจ้ะ
เขาบอกว่า
สิยากไปจังเฮ็ดน้ำไม่ส้ม
ข่อยเห็นแต่เจ้าเห็ดนะไว้
เฮาบ่เคยเฮ็ดเฮาสิลองเฮ็ดลองเบิ่ง
เห็ดเห็ดหน่อส้มโดยบ่ใส่เกลือมันก็เน่าแหละข่อยว่า
อืม มีได้
มันเปื่อย
ยายเหนือน่ะเฮ็ดอยู่ เราบ่ใส่เกลือเลย
เน่า
มันเปื่อยได้บ่ใส่เกลือนะ
บ่มีเน่าเราว่า สูตรเราน่ะ เขาสิหาเราให้มัน เฮ็ดให้เบิ่งแน่ใช่เขาสิบอกเรา มันสูตรใด
บ่ได้มีอิหยังในสูตรอันนั้นข่อยเบิ่งอยู่ในอันคลิปในยูทูบนะ
พอทอเด่นเพิ่นเฮ็ดน้ำไม่ส้ม เค็
เขาเฮ็ดละล่าเลยเนาะ
มเค็ม จนขม เพิ่นว่าเฮ็ดอันเฮ็ดให้มันเค็มเค็มเพิ่นว่าจะได้กินกลุ่มเป็นปีเพิ่นว่า
คุ้มคือกันนี่
อืม
เอาป้า เค็มจนแบบเป็นขมเลยบ่เป็นฮอดกิน เฮ็ดแกงก็บ่เป็น
นี่ไม่
เฮ็ดเป็นเค็มเฮ็ดพอดีโลด
งานบุญนี่เออชื่อ
พอดีแซ่บแล้วแม่นี่
อืม
ป้านี่เนาะเอามาแกงเอาลงวัดเนาะ
เนี่ยพอดีแซ่บเฮาเห็ดนะเนาะแม่
ทอดเนาะแม่นไรโอ้ยสิฮอดบุญในเดือนหน้านี่เนาะ
หน่อสมนี่
เออเดือนนี้บ่อ้นบุญน่ะบ่บ่ไอ้มอน ห่อข้าวประดับดินน่ะนะ
เดือนหน้าเพิ่นแล้วเดือนเก่าดับ
เออเออห่อข้าวสลาก บ่แม่น
มาเขาไปรับดิน
ของเขาประดับนี้
ห่อข้าวประดับดินเดือนเก้าเนาะ
เดือนเก่าดับพอดีหมดหมดเดือนเก้า
อืม
เสร็จแล้วของเขา
เขาสากกับเดือนเก้าเดือนสิบเพ็ง
เฮ็ดก็บ่ได้ลงวัดลงว่าหรอกเฮ็ดก็มีแต่ยายหน้าเฮือนเฮา
เดือนสิบเพลง อืมโอ้สิเป็นหยังแต่เฮาสะดวกอันนั้นก็
เอิ้นเอิ้นมา
มาเอาเด้อมากินเด้อแล้วก็แล้วดอกเนาะแล้วเด้อเฮาสะดวก
หน้าเฮือนข่อย
เรื่องบุญเรื่องชิ้นนี่
แต่ยินเสียงตีกลองอยู่วัดตึ้งตึ้งก็ลงยายเลย
อีแม่แห้งคักบ่ได้พายายเลยอันอยู่ในอันนั้นหน้าอันนอกหัวน่ะยายอยู่ในเฮือนเลยอีแม่อยู่นอก
อืม
ยายหัวเฮือนไปแล้วขอไปนอกยักขอไปวัด ไปลงวัดตะกี้
ยาย ยายหัวเฮือนผัดในเฮือนแล้วบ่ได้นอกหัวเลย
เออ อืม
แต่เขาอยู่ในเฮือนนั่นแหละในเฮือนเฮาแบบสี่แล้วนี่
มันเทื่อเขาเข้าบ่ได้เนาะ
ในในของเฮือน
อืม
เอิ้นเพิ่นมากินแต่เพียน
มันคือเพิ่นเข้าบ่ได้ได้เจ้าที่เฮือนแต่ละเฮือนมีเจ้าที่ได้แม่เข้าไปได้ได้ได้
บ่อันนั้นเด้อันนั้นน่ะผีเล่ร่อนเด้ อืมเออผีเล่ร่อนเด้มันกลายมาน่ะ
ได้เพิ่นปลดปล่อย ผีบริษัทออกมากินมาหับของผากลูกหลานในมือนั่น
แม่น
เข้าเฮือนเข้าซานบ่ได้แล้ว
เขาได้เบิด
แม่นแม่นแม่น
มือนั่นนะ
เฮาหัน
เพิ่นบ่ได้ห้าม
เฮาประเทศนั่นนี่ได้ให้เจ้าที่เฮากันห่อนึงอยู่ในเนาะ
อืมมองนอกเอ้ย
มือนะมือนะเพิ่นปล่อยเขา
นอกหันเฮาก็ไว้อยู่นอก
สัมภเวสีเล่ร่อนเนาะ
มาหมด
สัมภเวสีเฮาบ่ให้มาปนกับอันเจ้าที่เฮือนเฮาได้เนาะ
เพื่อนเฮา มาย่านกันเนาะ
เจ้าที่เฮือนเฮาก็ห่อหนึ่งโลด
ได้บ่เป็นหยัง เพิ่นปลดปล่อยแล้ว
เฮ็ดไปอะไรเนาะเพิ่นพาเฮ็ดว่าซี่ซะเฮาสิเห็นบ่เพิ่นสิได้มา อันนั้นมันหับอีหลีบ่เนาะ
เมื่ออยู่วัดอยู่ว่าเพิ่นก็ยังเข้าไปเอา
บ่รู้เนาะ ก็เฮ็ด ตามผู้เฒ่าผู้แก่โบราณเขาพาเฮ็ดนั่นแหละก็เฮ็ดไปเลย
มันห้องเขาเนาะ
ไปเบิ่งก่อนเด้อ
แซ่บเนาะไอ้หมอน มันบ่คาวแล้วอ้นเอ้ย
แซ่บ แกงปลานี่แซ่บเขาอยู่ได้ก็ว่า
เดี๋ยวเนาะ
เฮาสิซื้อมาไว้ก่อน เช็ดแห้งเลย เฮ็ดชิ้นแห้งกัน
มันก็แปดครึ่งที่ห้าสิบซัก
เออเอามันครบเลย
เออ อืม
นั่งเว้ากันไปนำคอยกินเนาะแต่กินข้าวกินข้าว
เขาเห็ดยังว่าเขาเห็นเขาเห็ดหาเขามาซอยมาหั่นมาหั่นแล้วก็ไม่บีบแล้วมาพันน่ะนะ
เอายังมาพัน
แต่ว่าเขาก็มาลวนให้มันสุกแต่เขาไม่เห็ดน้ำจิ้มมาห่อ น้ำที่เขาบีบมามังนาวใส่มันแล้วมาคั้น น้ำมังนาวหันออกน้ำปลาเนี่ยละออกนะ
เอาเพียผู้เตี้ยน่ะมันจังแซ่บ
แล้วก็เอาน้ำมันนั่นนะมาเห็ดแจ่วแจ่วพัน
อืมคิดเอออันนั้นก้อยพันก็จะห้อง
เออก้อยพัน
เฮาก็อยากอยู่เด้ถึงได้บ่ได้กิน
เป็นใจอยากเห็ดกินอยู่ได้แบบนะคะ
เอาปลาน้ำของ
ปลานี่ก็ได้
อืม ปลานี่บ่ได้
อืม
มันมีกินได้
อืมบีบมะนาวใส่
ได้บ่มันชิ้นหลายเนาะ
มันสีลายบีบมะนาวใส่บีบออกมันขาวหมดเลย แล้วเขาก็มาล้วนมันสุก กินสุกเลยนะคะมันเป็นจะกินดิบ
อืม โลละมาพันมาเลย
มะขั่ว อืมแล้วมาพันมาห่อแจ่วใส่ห่อกิน
คุยกับแก้วมันมัน อืม
แซ่บ
อ้าว มีคนถอดปลั๊กข่อย มีคนถอดปลั๊กตู้เย็นข่อย
เติมหน่อยหน่อย
ไปก็ขอตักตู้เย็นก่อนนะ
มาสู่มา
ตุลาแบบเห็ดอายไปแบบนั้น
แม่นคำกินข้าวละ
มากินข้าว
เอาเลย
แซ่บๆแกงปลา
เดี๋ยวเอาไป รอบดึกอีกก็ยังอิ่มเนี่ยเนาะอันมอน
เออไปสิกินหมดบ่
เอาไปได้
ตอนหนึ่งกับป้านไหนแหละ
อืมอิ่มมาได้นี่ได้
ตอนมันใหญ่
อืม
แกงปลานี่ต้องเห็ดตอนใหญ่
ซื้อมาปลาไปก่อนเถอะ
แซ่บ นึกว่ากินปลานิล
แพงแพงแพง
เงินแพง อันนี้คือแซ่บอีก
จีนลายอีก
อืม
ไปล้างใส่หม้อเลย
กินปลา
แม่ก็เฮ็ดเองนะ
อีก
โอเค พี่น้องคลิปนี้ก็ได้คือสิพากันอิ่มแล้วล่ะ
อิ่มได้พี่น้องเลย
อ่ะเจเด้อบาย
ใจหลายๆเด้อ